สวัสดีครับผมนะครับ นี่ผมนะครับ เขาก็เราจะมาเล่น map Murderer 2 แบบไม่มีทรงไม่มีสุ่มไม่มีอะไรสอนนะ มาเล่นแบบปกติสไตล์ผมอย่างเลยนะ เออนะ แล้วก็ตัดไปตอนเริ่มเกมมาเลยกัน อ๋อ คนดีว่ะ เราต้องเล่นบทคนดีนะ เอ้ย บทอะไร บท เออ บทคนดี 5 4 3 2 1 0 โอเค มา 0 0 โอเค เอ้า เฮ้ย ทำไมนายแปลกๆ ทำไมนายต้องขึ้นมาด้วยอ่ะ อ๋อ ไม่มีอะไร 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 เฮ้ย เมื่อกี้นายถืออะไรเนี่ย อ๋อ ไม่มีอะไร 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 โอ้ เขาเต้นด้วย อันนี้คืออะไรอ่ะ เขาปีน เขากำลังเดิน กำลังดูว่าใครเป็นฆาตกร เออ ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่ เอ้ย คุณหรือเปล่าเนี่ย คุณหรือเปล่า อ๋อ โอเค เราต่อไปกู เอ้า ใครอ่ะ ใครเป็นอ่ะ ใครอ่ะ ใครอ่ะ อ๋อ คนดีแล้ว ทุกคน ผมวันนี้ผมอาจจะลงเกินเวลานะ เพราะว่าผมเพิ่งตื่นอะ แล้วกูตื่น 5 โมง 49 อะ เหี้ย เดี๋ยวกูจะอัดคลิปทัน จะตัดต่อทันไหมเนี่ย ไม่รู้ สงสัยต้องเร่งมือแล้ว อุ้ย ได้ยินเสียงข้างบน ใครตาย ใครตาย อ๋อ ไอ้นี่เป็นฆาตกร เอ้า โอ้โห <laughs> ฆ่าตายสุดอุบาทว์ เออ สวัสดีครับ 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 เมื่อกี้ผมหลุดนะ เมื่อกี้แม่ผมโทรมา <laughs> โอเค ก็มาเริ่มใหม่เลย ผมได้เป็นคนดีแล้วอะ ผมขี้เกียจเป็นคนดีแล้วอะ อยากเป็นนายอำเภอ ไม่ก็แบบ เอ้า เวกเตอร์ อีหยังนี่ โอ้ทุกคนเขาในประเด็นเน้นเป็นนายอำเภอหวังมา ผมรอ อย่างนี้มาเป็นชาติแล้ว ไม่ murderer ก็นายอำเภอ พวกไม่ปืนแต่ว่า เอ้ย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 อย่าเข้าใกล้ผมแม้แต่คนเดียว เนี่ย JK อะไร JK เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าเข้าใกล้ผมนะอย่าเข้าใกล้บาย บายเอ้ย เอ้ย เอ้ยอ๋อตกใจหมดเลย งานต้องถึงก็ได้ เอ้ยตามมาทำไมเอ้ย ใครเป็นอ่ะ ยังไม่รู้เลย เอ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครเป็นอ่ะใครเป็นใครเป็น หรือว่าเขาฆ่าไปแล้วแต่ว่าเขาใช้วิชานินจา เอ้ยทำไมต้องตามมาด้วย เอ้ยทำไมผู้หญิงคนนี้แปลกๆอ่ะ เอ้ยทำไม ไม่มีใครไว้ใจได้สักคนเลย เอ้ารู้ละ อ้าวฮ่าฮ่า ดึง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  ARUNE คนดี ผมได้กลิ่นถึงความถึงคนดีนะ เอ้ยเยอะไม่โอ้ทุกคนนี่มัน6 โมง6 โมงแล้วเหรอ7 นาที จะเหลือเชื่อ เหลือเชื่อ เอ้ย ทำไมมัน ต่อหน้าต่อตากูเลย ต่อหน้าต่อตากูเลยอ่ะ โอ้แล้วเขาปลอมไม่อะไรของเขาอ่ะ หนีดิเรามีอะไรนะ มันมาทางไหนมันจะมาทางไหนแน่เนี่ย อ้าวเว้ย งานงอกครับ งานงอกแล้วงานงอกงานงอกงานงอก อ้าว แล้วฆาตกรรมอยู่ไหนอ่ะ ฆาตกรอยู่ไหนอ่ะ ฆาตกรมันเฝ้าปืนแน่ๆเลยกูว่าแล้ว ไอ้ปืนมัน สวยป่ะ สวยโอ้ no ว่ามึงอย่าตายนะ ไม่ตรงนั้นมันไม่มีกูหรอก ตรงนั้นมันไม่มีกูหรอกนะ ไม่ทำ เล่นตานี้กูจบเลยนะ โอเค โอเคนะผมว่าผมเล่นตอนนี้ผม อาจ หยุดอัดคลิปเลย เพราะว่าผมว่าถ้าถ่ายต่อไปเรื่อยอ่ะมันเหลืออีก10 นาทีไงงั้นแสดงว่า ถ้าเวลามันเกินไปเรื่อยนะผมว่าผมต้องลงเกินเวลาแต่ว่าผมแน่ใจว่าผมไม่ลงเกินเวลาหรอก ก็คือถ้าผมตอนนี้ผมต้องจบอะคือผมต้องตัดคลิปให้ทัน10 นาทีมันก็9 นาทีอ่ะ ใครเป็นฆาตกรมาฆ่ากูหน่อยดิ เดี๋ยวกูเดินหาฆาตกรเลยมึงเป็นหรือเปล่า บ้าน เอาวิกเตอร์โอเคทุกคนบ๊ายบายจุ๊บๆ